สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเราช่อง ควานหมูพายมาเหล็กนะครับแม่ๆครับ แล้วก็วันนี้ยายปี้เราจะไปไหน
วันนี้จะไปบ้าน
จะไปเยี่ยมทรายทองช้างหนีน้ำท่วม
ไปจะไปเยี่ยมทรายทองน้ำท่วมค่ะ
มา let's go สตาร์ทรถ
ดูเสื้อเราถ่ายที่ขี้เหร่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอก สตาร์ทรถไปกันซาเล้งสามคน
มีรถส่วนตัวเลยค่ะ
แม่ขึ้นแล้ว
รถส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นกับยายพี่ไป
ครับขึ้นขึ้นแล้ว นะ
ดูบ้านทรายทองไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่รู้เลย
ค่ะ
น้องเซเว่นบอก
ครับครับโอเค
ครับครับไปเลย
ไปกัน
ไปกัน
โอเค
ทางก็จะขรุขระหน่อยนะครับ
ไป
เดี๋ยวผมไปตอนถึงถนนลาดยางก่อนนะครับแม่ๆครับ
ทางทางทางบ้าน ทางบ้าน
เอ๋คุณรัก
มาถึงถนนแล้วนะครับ
ครับกู
let's go
กู
ไปกัน
ไป
ไปทางไหนบอก
ไปตรงเลยครับ
ไม่ต่อ
ตรงเลยนะ
ตรงเลยครับ ตรงเลย
เอ้ยแล้วแม่เองล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวรอแม่ก่อน
ไปรับแม่ก่อน
ไปรับแม่ก่อนนะครับ
ไปรับแม่ควานก่อน
โอ้ยทางนี้ลำบาก
บอไม่พูด
อันนี้ก็คือบ้านของผมนะครับ ตอนนี้ผมจะตับกล้องนิ่งๆเลยนะครับแม่ๆครับ
ห้ามลายนะ
เลี้ยวมาวู้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
มาขึ้นนี่
อืม อากาศพอดีมาก
บ้านช้างเรานะครับแม่ๆครับ
คืออะไรแม่ทำอะไร
ไป let's go
นี่ว้าว
สี่คนกันนะครับ
ว้าว
ไป เมื่อกี้เห็นช้างอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ไม่มั่นใจน่าจะเป็นพายแป๊บแป๊บซี่เนาะ
เอ้ ย ไปต่อ
น้องเงียบๆน้อง อันนี้ก็ บ้านช้างที่ว่าหนีน้ำท่วมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ ชื่ออะไรวะ
ไป
ชื่ออะไรเนาะ
คืออะไร
บ้านบึงคองนะครับ นี่ที่ว่าช้างหนีน้ำท่วมมาอยู่บ้านบึงคองนะครับ
อ๋อจะมีทางมาบอก
น่าจะบุมบิม เราก็มาเจอ
เอาช้างไป
ช้างที่ว่า
เอา ช้างไว้เล่น
ใครเนาะใครเนาะ เราลุ้นกันนะครับ โอ้ควานขัน ไปไหนครับ
หาไปไหน
พายเป๊ปซี่เนาะ
เดินเล่น
ช้างแสดงเก่งเนาะครับโอ้ยอ้วนมากมองมาแล้วมองมาแล้ว มองมาแล้วมองมาแล้ว บ๊ายบายไปหา ทรายทองก่อน
ไปไหนครับไปไปครับ ไปมาครับ ไปมาไหนครับ
ไหนไปทางไหน็ทางไหนแม่
แล้วก ไปเลี้ยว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 ทางนี้ถ้าไปทางนั้นมันจะขรุขระเลี้ยวทางนี้ตามที่แม่ชี้เลย
ไหน
ลูกก็เป็นช้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนนะครับ
ว้าว
ไป
มาแล้ว
let's go สวยมากนะครับทางข้างๆ
ดูแม่เรา
ชมวิวบรรยากาศสวยๆท้องฟ้า
เออเรียกตายก็ใช่วันนี้มาให้
สวยมากเลยนะครับแม่ๆครับ ถ้าแม่ๆได้มาบ้านช้างนะครับแม่ๆจะรู้ว่า ถิ่นช้างถิ่นไทยนะครับ สวย
ไปเลยค่ะ
วิวสวยบรรยากาศ ดีนะครับแม่ๆครับ
ไป ต่อ อ่า
กว่าจะถึงก็สามสิบนาทีได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้องขี่รถช้าๆ
อยากได้วิวนี้นะ
ไปเร็วไม่ได้
ไม่ได้มาถ่ายสักที
ไป
ตัวดินมาตกแล้ว ดินไรเนาะมาถมเนาะ
ดินแดง
ไปได้ไหมเนี่ย
ดินแดงมาถมโอ้ไปไม่ได้หรอกดูดูสถานการณ์แล้วติดแน่นอนเลย ไปทางนี้อุ้ยเละมากเลยนะครับแม่แม่ครับทาง เราจะไปต่อกันตรงทางข้างหน้านะครับ นะครับมาต่อแล้ว ทางเมื่อกี้ก็เละมากเลยนะครับเรามาพ้นแล้วนะครับทางเนี่ย ก็จะ <coughs> จะมียางกั้นนะครับเพื่อความปลอดภัย
เว้ย เว้ย
เอามา
เรียกมา
ภาวะสั่นก็ขอโทษขออภัยแม่ๆมากๆเลยนะ ไปกันเส้นทางบ้านทรายทอง โอ้ โห ที่บ้านเพื่อนข้างๆเลยครับ บ้านเป็นบ้านขี่มาก็จะเห็นเลย ถึงกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนถึงบ้านทรายทองกันเลยนะครับแม่ๆครับ ขออนุญาตนะครับแม่ๆครับเปิดตอนนี้เลยว่าสถานการณ์เนี่ย สนุกมากเลยทางคุกคุกกะกะ ตกทางปั๊บ นะครับไปกันเลยโอ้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  โอ้ ทาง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  ไปกันยังไงเนาะลำบากมากเลยนะครับ เราไม่รู้ว่ามันมีอีกทางไหมโอ้ เออเออไหวไหมไหวไหม
ดูวังโง่นี่เอง อาเวน
<laughs> ไปเลยไปได้แหละเกียร์หนึ่ง สู้
อยู่เนิ่น
สู้สู้ ไป ไป โอ้ซิงเลยอย่าไปโอ้
เองเองไม่ดูสถานการณ์เลย
เรียกว่า
เนี่ยครับมาถึงบ้านทรายทองเฮ้ย โอ้ไม่ใช่บ้านทรายทองบ้านใบเฟิร์น ทรายทองแค่ว่าเป็นผู้อยู่หลบอาศัยด้วยกันนะครับคนรู้จักกันนะครับ โอ้โอ้สั่นมากนะครับแม่แม่ครับ ผมแม่แม่จะปวดหัวเพราะว่าทางมันขรุขระเนาะ ขอโทษขออภัยแม่แม่มากๆเลยนะครับ โอ้ตกหลุมตกหลุม
อืม อืมอืม
เรามาเยี่ยมค่ำเนาะ ก็ค่ำแล้วนะครับแม่แม่ครับเราก็ตัดไปตอนที่ถึงเลยนะครับ อ่ะ ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับเพราะว่าทางข้างหน้ามันขรุขระ มาถึงแล้วโอ้ยากลำบากมาก นู่นทรายทองอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้ก็ช้างที่ว่าหนีน้ำท่วมมานะครับ หาทรายทองกันนะครับทรายทองก็มัดไว้คนละที่กับแม่นะครับ หญิงทรายทอง หุยหุยหุย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วดำครึ้มเลยดำครึ้มเลย ดำครึ้มเลย ทรายทอง อืมจับจับมือหน่อย จับมือหน่อย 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 น่ารักมากอวบ นี่ก็ขวัญเพชรเนาะ
สวัสดีครับ
จังใดครับ
นะ
หนีน้ำท่วมมาก็เป็นยังไงแถวหมู่บ้าน
น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม น้ำท่วม
ท่วมเขาหมู่บ้านเลย
ท่วมหมดเลย ท่วมหมดท่วมเข้าหน้าบ้านล่ะ
ท่วมถึงหน้าบ้านก็เลยย้ายมาบ้าน
ย้ายมา
ใบเฟิร์นนะครับ
แล้วมาอยู่ใบเฟิร์นว่าจะไปอยู่ม้าเหล็กแล้วม้าเหล็กไม่มีร่มเลย
ย้ายมากับรถสิบล้อ <laughs>
นี่
ก็เลยมาทางนี้นะครับ
เราจะไปลงม้าเหล็กเลย
อุ้ย หัวมากเลยเป็นห้องเป็นห้องเลยนะครับ
นี่มาถ่ายตอนเช้าเลยตอนเช้า
พรุ่งนี้ก็จะพามาดูนะครับดูตอนเช้าๆเลย อุ้ย
กำลังประกอบ
อุ้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดู กันนะครับว่าแม่ควาน ทำอะไร เฮ็ดหยังนี่ครับ
โอ้ยจัดที่นอนครับ
จัดที่นอนค้นข้าวของหนีน้ำเกือบไม่ทันนะครับ
ครับผม จัดที่นอนนี่ที่นอนทรายทอง จัดที่นอนไว้
<laughs> ใช่ทรายทองจะมาดึงขาไปนอนด้วยบ่นี่ ตายแล้ว
ที่นอนทรายทอง
ก็จะมีสีเชือกอีกเชือกหนึ่งอยู่ไหน
ครับผมสีเชือกนะครับผม
หนึ่ง ทางนู้นก็หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัวแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกนะครับอยู่ตรงนู้นอีก ก็มาอยู่บ้านพังใบเฟิร์นเนาะ ใบเฟิร์น ตัวอ้วนนี่วิ่ง ดูตาเหลือกมาแล้ว ตาเหลือกมาแล้วนะครับ ผมมากเป็นชั้นชั้นชั้นเลย อ้วนน่ารักมากเลยนะครับถ้าว่าแม่ๆได้มาเห็นเนาะ ความน่ารักของทรายทองเนาะ เด็กหญิงทรายทองอ้วนๆตุมุตะมิน่ารักมากเลย อวบมาก อวบมากเลยครับแม่แม่
เซเว่นสูงเลย เรื่องทำคลิปเองได้ป่ะ
ฮะ
ความลับได้ป่ะ
เราก็จะไปดูทีมงานกัน
ยกถุงสูงอย่าเห็นโซ่เลยยกเออยกเห็นหน้าหน้ามัน ไม่ต้องสายขาเออ
ครับ
อูดยุง
ว่าจังไดครับ นี่ก็คือทีมงานนะครับ ทีมงานที่ขนช้างมานะครับ นี่ก็ก่อไฟให้ช้างเนาะ
น้องสายทองมากับน้องสายทองบ้านสายทอง
มากับทรายทองนะครับ
อยากกินหญ้าพ่อโมงแล้ว
ก็จะมีพี่ๆเนาะพี่ๆทรายทอง เป็นรุ่นพี่รุ่นแม่ของทรายทองเนาะ ก็จะมืดนะครับ เพราะว่าเรามาค่ำเราไม่มีเวลานะครับ ตอนเช้าเราก็ไปถ่ายบัวงาม กลับมานี่เราก็ มาถ่ายทรายทองนะครับ ทรายทองก็หนีน้ำท่วมมาเนาะครับ พ่อควานก็จุดไฟไล่ยุงให้ ช้างทั้งสามเชือกนะครับ อีกเชือกนึงก็ อยู่ตรงนู้น เชือกนึงก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ของสามเชือกนี่ครับ
ไฟแลมตัน
ทีมงานก็พากันมาเนาะกับซุ้มเขียว พี่เสือพี่สิงห์เนาะก็ พากัน ช่วยระดมขนช้างหนีน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมเข้าบ้านขุนไซทองแล้ว เลยต้องมานะครับ
บ้านม้าเหล็กมันแคบครับผม ได้เลยโอ้ยยางครับน้อยๆ
มาก็ไม่มีหญ้าด้วยนะครับแม่ครับ มาก็หญ้าน้องช้างอยู่ที่นี่นะครับ ไม่มีเลย ก็ยังไม่มีสักต้นเลยนะครับแม่แม่ครับ
สายทองกำลังมัดครั้งแรกนี่คือ มันอยู่สนุกแคบเลย
มาก็ต้องอาศัยเนาะต้องอาศัย ต้องอาศัยที่อยู่นะครับ เพราะว่าแถวบ้านคุณใจทองน้ำท่วมนะครับ ก็เลยต้องมาบ้านตะกลาง
น้ำท่วมหมดเลย ไม่ได้ข้าวกินเหมือนทางฝั่งนี้เลยน้ำท่วมหมดเลยถึงนู่นแหละถึงบ้านกระสังนั่นแหละ ตั้งกล้องไว้
โอ้ยโอ้ย
เราเอาดีอยู่
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาเล่นด้วย
ไม่ใช่รุ่นมึงแง่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเล่นด้วย เดี๋ยวไปติดตามกัน อี พี สองครับ ตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับแม่ๆครับ ฝากแม่ๆเข้าไปรับชมด้วยนะครับ ก็ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับแม่ๆครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ